ล็อกคอได้ไหม ทีแรกอะว่าจะไปยืนถ่ายทางนู้นไม่ซีว่าจะไปยืนถ่ายทางต้นไม้ มันไปยืนไม่ได้มันลมดินมันลมผด ไปไม่ได้ไปไม่ได้ อยู่ดีๆก็ไปหายางเตะต้นเตะ ต้นเตะภาษาไทยเขาเอ่ยว่าหยังเตะ
ต้นแต่อะ
ไม่ใช่
ต้นอะไร
นี่ถามมาเตอร์อยู่นี่
ก็นั่นแหละอะไร
ต้องครับผม
ไม่ตอบว่าผิดหรอกเอาตอบทีกับผิดคือเขา
เขาว่าต้นมะค่า ควานเตอร์ภาษาไทยไม่ต้องไปถามเขาหรอกไม่เมซีถ้าถามลาวนี่โอเคอยู่ได้หมด เก่งภาษาลาวควานเตอร์แต่ภาษาไทยนี่ไม่เท่าไหร่ ไม่ได้ว่าไม่เท่าไหร่ไม่ได้เลยภาษาไทยนี่ไม่ได้เลย
ภาษาคณิตกับอังกฤษครับ
ฮะ
ภาษาคณิตกับอังกฤษครับ
ปาดเก่งคณิตกับอังกฤษไม่เมซีสุดยอด เฮ้ย นี่ขาพญายอดเจ็บอีกทีนะ คือยางกระผูกกระเพก ไม่อะไรเล็มๆหนานาย จะล็อกคอแล้ว โอ้ขนุนเสียวขนุนเสียวมีกระพริบตาด้วย ขนุนเสียวขนุนเสียว ละเอียดทุกขั้นตอนใจร้อนไม่ได้
โอ้ยลูกซอยยิงได้
ล็อกคอล็อกคอ
ไปงานแล้วเหรอ ถ้ากำบันนะ นี่ดีเลยเขาไม่ได้ให้ โอ้ซอยมาซอยซอย
สั่งนี่มันเว้าซวยได้เตยบ่ได้เว้าลาวเด้ฟังลาวบ่ฮู้เรื่องดอก
เมื่อวันเนี่ยกำบัน
ลบดุงอะเนาะ ลบ <laughs> โอ้ยเนาะบ่แม่นว่าบุญส่งได้สิมาฟังลาวเดี๋ยวนี้นี่
ปูอาโปร
ได้แล้วทีนี้โอเคล็อกคอได้แล้ว
เกิดว่ามันยัน เหี่ยวปนแตกเลย ใส่หัวมัน ตัด ได้โอกาสมันอันนี้ ยาม มันยาม
ยาม ขนุนยาม ยามบ่ได้ดอกขนุนเลย เขาหูเจ้ามืดแล้วล่ะ
ตัวใจกี่ไม่ดัง ตัวใจยิง ตัวใจยิง มาขายึดมา ยึดมาขา ยึดมาซอย ปืนสิ มายึดมา ยึดมา ยึดยึด ซอยมา โอ้ย เยี่ยมอ่ะเยี่ยมอ่ะเอา
แม่นมันบ่แม่นของเขาเนาะ
คือกัน
อืม
แม่นดวงวาสนา บ่พบพ่อกัน
บุพเพสันนิวาสแม่นบอขนุน ขนุนมายังไง เริ่มแรกไปหับอยู่พุ่นเจ้าของเก่าเขา ตอนนี้ก็ทำเหมือนเดิม <laughs> ขนุน
โลมันกระโดดเข้าไปหาต้นไม้ใจจะล็อกคอมัน อ๋อ
แต่ไม่มีรถมารับเด้อขนุนนี่เดินกลับบ้านเอาใดนี้ไม่มีรถมารับใดนี้ ถอดเชือกแล้วข้างหลัง
ทีนี้ยังอีกยาวไกล
นู่นอายุ23 24
เนี่ยกินลาบกินก้อยหรือส้มตำ
เหมือนโคกนี่แหละ
มันย่าง
เนาะปุ้นก๋วยเตี๋ยวนี่ง่ายที่สุด
มันตะก้างนี่ ว่านี่ใกล้ๆนี่
นี่ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นี่
วัดนี่นะ วัดนี่นะ วันนี้นะ
ก๋วยเตี๋ยวง่ายที่สุดนี่บักไปหาลงหาลาบหาโกยยังมันยาก กินหมองได้ง่ายๆก่อน
จัดไป วันนึงมาติดบุญไปผูกชายอยู่ข้างนอก เมื่อหน้าป้าคุณไปฟันกกเรือไหมไม่ล้นจับแม่ย่างสูงเนาะ ปีนล้นมาเสยโอ้ได้สองงานเนาะ สายหัวเลย
อีหยัง
พักเลยวะ ฟันในช่วงใหม่ไม่มีดล้นจากมือ
อีหยัง โอ้เจ้าก็เลยเศร้า
เสียได้ สูงมาสูง พูดได้อยู่เฮวอยู่
ห้องหาความคิดเห็น
น้ำบนท่านมากู
ฮะ
เขาฟังห้องหาความคิดเห็น
ยาว
โอ้เขาหาบอกความเห็นฟังอย่างเดียว
ยาอีกโดนหัวสิมา
มาหอดบ่ได้ลูกพี่
ฮะ
มื้อนี้มื้อสุดท้ายบ่
มื่
19
นมือสุดท้าย
อ๋อ
ต่อยัง17
วันนี้ก็แล้วเลย
วันนี้ก็พุ่นแล้วเขาสิ้นเดือนต้องสัญญาไปแล้ว
โอ้ยานะปาด
เส้นสัญญามาได้โอ้ยเป็นเดือนวะ เมื่อได้ยังไงดื้อ ไหนอันนึงอันยาวแล้วสั้นนี่ ฮะเดี๋ยวเอา
<laughs> ไม่เอาขนุนไม่เอา <laughs> จะเอาอ้อย
ถือว่าในมือด้วยครับแต่มือ ว้า
<laughs> ให้เลือกเอาจะเอาสั้นเรือนยาวนี่ ฮะ
บ่ได้ใส่เป็นแต่ง่าแล้วมือก็เร็วเนาะ
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวก่อนอันกินก๋วยเตี๋ยวอัน
นี่ว่าที่ประมูลมื้อนี้นี่ติดกระทบแม่มื้อนี้ ง่ายมื้อนี้มันใกล้ทาง บ่ต้องอยู่ด้นนะ
เออบอกไปดูให้เพื่อนเบาไป
ยืนหนูยืนแมวเลยนะ
เออ
ต้อง เสือไล่เดือนเอานะ
อันจากก๋วยเตี๋ยวยังร้านขี้
กินความนอนด้วยนี่
เลยไปเลยกินก๋วยเตี๋ยวก่อนมีแรงมีแรง กินก๋วยเตี๋ยวนี่แหละง่ายที่สุด นะกินหมองมันยาก ขับรถไปไกล
ว่าอยู่ไรมันอันนี้มันกินก่อน
เลยอยู่
ดูหน่อยเสียงมาเลย
เสร็จภารกิจล็อกคอแล้ว โอ้ย
เสียงมาเลย
ให้ขนุนกินน้ำมันนี่อีกผู้ใดโทรมาอีกล่ะ คุณยายออด ฮัลโหลค่ะจ้า มีหยัง ฮะ อีหยังนะ จ้างบ่ล่ะ จ้างบ่สิลงให้เดี๋ยวนี้ ฮะ ถ้าได้ก็เอาตัว หนีมาล็อกคออยู่นี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาคุณท่งพีบะ
ยัง
ไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใส่ไปกู